ครเลย
โต๊ะเครื่องแป้งอย่างเงี้ยเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของของดั้งเดิม
อ่าบีไม่ได้ไปอเมริกาด้วยครับรอบนี้คือ
ของดั้งเดิมอยู่ที่นี่ ครับ
อ่าแม่ครูอยากให้ไปด้วยแต่
ตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสภาพ
ทำวีซ่าไม่ทันครับ ก็เลยไม่ได้ไปครับรอบนี้
เป็นระเบียบเรียบร้อยขนาดนี้ อืม มันมันเดี๋ยวอันนั้นชะโงกเอาไหม
อืมชะโงกได้
ชะโงกเอาอันนั้นชะโงกเอา
ชะโงกดู
เป็นห้องพระ
ห้องพระ
ห้องพระ
แต่เดิมบันไดอยู่ทางนี้
อ่าบันไดมันอยู่ข้างหน้าข้างนอก
บันไดขึ้นนี่
เป็นห้องพระแล้วก็เป็นรูป ในหลวงต่างๆนะครับ
ไหนขอดู ไปทุกคน
เชิญทาง
แต่สวยมากเลยที่นอนอะชอบที่นอนอะ
เหมือนเหมือนแบตจะหมดเหมือนแบตไม่ชัดยังไงไม่รู้อะ โอ้โห
ห้องเรายังไม่ได้เช็คอินเนาะไม่ได้สวัสดีเจ้าของบ้าน
ใช่ครับ อ่ะ
เอาสักหน่อยเนาะ เดินเขาเกือบทั่วบ้านแล้วยังไม่ได้สวัสดีเขาเลย กลับได้ กลับ ท่านหน่อย น้องฟอร์ดสังเกตไหมห้องนี้ต่างจากห้องอื่นยังไง สี ห้องนี้เป็นห้องเดียวที่เป็นสีชมพู ตามประวัติเนี่ยที่เขาบันทึกไว้ก็คือ เจ้าหลวงเกิดวันอังคาร
อ๋อ
ห้องนี้ก็เลยถูกทาเป็นสีชมพูห้องเดียวและเขาคาดว่าห้องนี้เป็นห้องแบบ ทำงานห้องรับแขกของท่าน แปลกไหมห้องรับแขกอยู่ชั้นสอง อ่า
อ่าบ้านบ้าน
เพราะที่เนี่ยเจ้าหลวงจะไม่อยู่ข้างใต้
บ้านวงบุรีนี่แหละครับน่าจะเป็นบ้านราชวงศ์อะครับทุกคน
อ่า เพราะเมื่อคนเมื่อก่อนเขาถือเขาถือของเขาเขามีพวกคาถามีการสักยันต์ฉะนั้นเขาจะ
ราชวงศ์ ของแพร่ครับเจ้าเจ้าเมืองของแพร่ครับผม
อย่างเจ้าหลวงจะไม่อยู่ข้างใต้ ใต้เท้าใครอะไรเงี้ยอ่าฉะนั้นบันไดมันจะขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมาชั้นสองเลย
เจ้าหลวงของแพร่ครับผม
ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เขาก็อยู่ที่นี่เป็นห้องนอนห้องอะไรนี้อาจจะลงไปข้างล่างบ้างเป็นบางโอกาสที่ที่สำคัญสำคัญแต่เขาใช้ชีวิต
สวยมากครับ แบบเพิ่งเคยเห็นแบบ
อยู่ด้านบน
ของเก่าเป็นร้อยปีเนี่ยครับ
เขาบอกว่ารัชกาลที่หกเคยเสด็จที่นี่ด้วยเช่นกัน ตอนตอนเป็นตอนยังไม่เป็นกษัตริย์นะ
ที่เป็นแบบโอ้โหยังอยู่ถึงทุกวันนี้ได้
ตอนเป็นมกุฎราชกุมารตอนยังเป็นอะไรนั้นอยู่แล้วก็ที่นี่
ถือว่า ดีมากเลยครับ
แต่เดิมไม่มีไฟฟ้า จะเป็นตะเกียง อันนี้คือตะเกียงน้ำมันก๊าซ ตะเกียงแบบไอ้ดวงใหญ่อันนี้ของเดิม
โอ้โหดู ดูครับทุกคน
แท้ดั้งเดิมมันจะมีอยู่ไม่อยู่ไม่กี่อันที่เหลืออยู่ เพราะว่าหลังจากนั้นไฟฟ้าเข้ามาใช้เขาก็ออกเนาะนี่คือเดิมมันแต่เดิมมันชักลงมาได้นะ เราไม่เราไม่ต้องปีนบันไดขึ้นไปจุดก็เอามือเกี่ยวตรงหัวอย่างเงี้ยแล้วดึงลงมา แล้วก็ จุดไฟแล้วก็ ดันกลับขึ้นไปก็ขึ้นไปอยู่มีลูกตุ้มมีอะไรเงี้ยเมื่อก่อนมันจะมีครบ
นะครับคุณครูเป็น guideline ของเราครับ
ใช่ แล้วต้องแบบนี้คือต้องนำเข้าเข้ามา
ครูเป็นไกด์ให้เรานะครับทุกคน
ที่เนี่ยมีก่อนไฟฟ้าเข้ามาใช้ในไทยเกือบสิบปี แต่กว่าไฟฟ้าจะเข้ามาสู่ภูมิภาคนู่นแหละเนาะประมาณปีสองพันห้าร้อยนู่นแหละเออใช่หลังมากๆแล้วอ่ะ
อ่าแพร่ครับที่แพร่ครับ
ไม่จริงไม่จริงของของเดิมมีแต่เดิมมีหลายคู่แต่ด้วยความว่าที่นี่มันตกเป็นของราชการไปแล้วมันก็หายไปเยอะเพราะช้างเมืองแพร่เนี่ยความจริงสวยมากอืมอันนี้เป็นของอ่าเหมือนจริง
ของเทียม
จะบอกว่าของปลอมก็ดูน่ากลัว
อือหือสวยมากครับ
เหมือนจริงครับนี่ด้านหน้าเมื่อก่อนเนี่ยบันไดเขาขึ้นมาตรงนี้เลย
อันนี้เลยครับ
อ่าบันไดจะขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้คือช่องบันได
อ๋อ
ช่องบันไดขึ้นมาตรงนี้เห็นเห็นรอยร้าวนี่ใช่ไหมอันนี้คือบันไดขึ้นมาเขาก็เดินเข้าไปข้าง
ซ้ายขวา
โอ้เดินเข้าไปทางนี้เลย
ใน ฉะนั้นห้องรับแขกเราอยู่ข้างบนตรงนี้ส่วนตอนนี้เป็นเขาเรียกแหย่งช้างเนาะสับปะครับช้างแหย่งช้างเนี่ยอยู่บนหลังช้างเป็นเสลี่ยงบนหลังช้าง
อันนี้อู้
อันนี้ของแท้ของดั้งเดิม
โอ้โหย
ความจริงคือตู้มันฝุ่นมันอยู่ข้างในอ่ะเออ
My God
ทำความสะอาดนะแต่สวยมากๆเลยนะถ้าสำหรับพี่เนี่ยในล้านนาเนี่ยในภาคเหนือทั้งหมดเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งได้ไม่หนึ่งก็สองก็สู้กับเจ้าเชียงใหม่เท่านั้นที่เหลือคือ
อืม
นี้อันนี้สวยจริงใหญ่มากแสดงว่าช้างต้องตัวใหญ่มาก
โอ้โห
ที่ไปอยู่บนหลังเนี่ยเนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยอยู่
หุย
รูปนี้ดังได้ไหมอยู่บนหลังช้างแบบนี้
โอ้ย
ฉะนั้นช้างต้องตัวโตมากๆนะดูอ้วนอ้วนฉุเลย
โอ้
แบบนี้เขาอยู่กันแบบนี้
ฟัง
คือแบบเป็นของจริงที่ยังอยู่
อันนี้คือ เจ้าของบ้านและอันนี้คือภรรยาท่านเนาะอันนี้คือชายาเขาชายาท่านเออแล้วก็บุตรหลาน
ทายาท
โอ
อันนี้บันได้บันไดที่อยู่ตรงเนี้ยที่โค้งลงไป
ที่อ๋อเขาเอาออกแล้วใช่ไหมครับ
นะแล้วก็เขาก็ปูพรมแล้วก็อยู่อย่างนี้แต่งตัวค่อนข้างมีความทันสมัยใส่เสื้อลูกมงลูกไม้อะไรอย่างเงี้ยใส่สมัยก่อนอันนี้มันร้อยสามสิบปีแล้วนะเออฉะนั้นถือว่าตอนนั้นคือเก๋มาก
อืม ถือว่าก็ เก๋
เก๋มากทันสมัยสุดๆอันนี้ก็ชัดแค่นี้ก็ชัดไปและที่นี่มีแต่ละประตู
พญาเต้าแปลว่าอย่างครับ
ชื่อ
มีการตั้งชื่อ
พญาเต้า
เท้า
เท้า
เท้าหมายถึง
เสียงพื้นเมืองคือเจ้าก็เป็น
ไม่เจอ
เท้าอ่ะเป็นตำเหมือนเป็นตำแหน่ง
ตำแหน่ง อ่
อ๋อ
มียศมีศักดิ์อะไรเงี้ย
า เออพญาพญาเนี่ยคือใหญ่เออใช่
พญาแปลว่าใหญ่ ผู้เป็นใหญ่ เท้าพญาพญา
คือ
เต้าปัญญา
เท้า
ที่นี่เนี่ยเนาะตอนตอนเรียกว่าขึ้นบ้านใหม่อ่าขึ้นบ้าน
ทำเสร็จ ทำเสร็จ